สวัสดีครับทุกคน เจ เจ เองนะครับ วันนี้เราจะพาทุกคนไปกินหมูกระทะกัน
LETSJAYY.
วันนี้เรามากินนี่เลย ผู้พันฟิสิกส์ไม่ใช่คณิต
ขอน้ำแข็งด้วย
สี่สิบเจ็ดเพิ่มน้ำจิ้มนะคะ
เอาอันนี้ยังไม่ได้กินเลย
เดี๋ยวลูกค้าใหม่สองที่ครับลูกค้าใหม่สองที่ครับ
เจก็ชอบอยู่นะเจก็ชอบทำคอนเทนต์อยู่นะ
เป็นโต๊ะหนึ่งลูกค้าใหม่สองที่ครับ
เอาเป็น content writer ป่ะเออ
โต๊ะหนึ่งลูกค้าใหม่สองที่ครับ
นิกนิกลองชิมน้ำจิ้มดิ
ฮะ
เออรสชาติมันเป็นยังไงสิ
คืออะไรอ่ะ
โต๊ะสี่สิบห้าทับหนึ่งนะคะเป็นค่ะน้ำหนึ่งค่ะเอ็กไว้หนึ่งค่ะ
อืม
อะไรอ่ะ
ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่
สี่สิบห้าทับหนึ่ง
ได้อยู่
ไม่แย่ไม่แย่ก็ว่าอร่อยดิ
นะคะเช็คอินค่ะ น้ำหนึ่งค่ะเอ็กไว้หนึ่งค่ะ
อร่อย ยังไม่ได้กิน เพลงแล้วแสง
สวัสดีครับเชิญเลยครับ
เพิ่งเคยว่าเพิ่งเคยเจอว่าแรงไปเขาเปลี่ยน
เป็นสองที่สองโต๊ะนะคะสองที่สองโต๊ะค่ะ ค่ะ
คือ
โต๊ะสามสิบเอ็ดนะคะขอเพิ่มน้ำแข็งหนึ่งค่ะสามสิบเอ็ดน้ำแข็งหนึ่งค่ะ
เลิศนะ ขอตะเกียบอันหนึ่งได้ไหม
โต๊ะสี่สิบเอ็ดนะคะลูกค้าใหม่ค่ะสองที่ค่ะสี่สิบเอ็ดนะคะลูกค้าใหม่ค่ะสองที่ค่ะ
ตอนนั้นเย็นนะ
แล้วก็ยี่สิบแปดนะคะลูกค้าใหม่ค่ะอีกสองที่ค่ะยี่สิบแปดสองที่ห้านะคะลงโต๊ะใหญ่สองโต๊ะนะคะ
ประมาณว่าเรา ไม่เอาลงสักที ย้อนแสง
แล้วก็โต๊ะสามสิบลงโต๊ะใหญ่เพิ่มอีกหนึ่งค่ะ
ได้อยู่ หน้าดำๆหน่อย ดีแล้วหน้าขาวหน่อย เนาะ
เตรียมรับลูกค้าใหม่นะคะอีกสองที่ค่ะ ยี่สิบแปดทับหนึ่งนะคะลูกค้าใหม่ค่ะสองที่ค่ะยี่สิบแปดทับหนึ่งนะคะสองที่ค่ะ
มาเป็น
โต๊ะสามสิบลูกค้าเรียกค่ะสามสิบค่ะ
โบ สลายไปนานแล้ว
มันยุบไหม
บาง ไม่ไม่ฉีดแล้ว แพงมันไม่ใช่การฉีดอ่ะ
เตรียมรับลูกค้าใหม่นะคะอีกสี่ที่ค่ะ
ในการเลเซอร์คือเลเซอร์
ยี่สิบสอง ลำดับการลงไปนะคะลงโต๊ะใหญ่สองเตาโต๊ะ สามสิบห้าแล้วก็ลงโต๊ะใหญ่เพิ่มโต๊ะสามสิบ แล้วก็ลงเตาเล็กค่ะสองเตานะคะโต๊ะยี่สิบแปด ลงเตาเล็กสองเตาโต๊ะยี่สิบแปด แล้วก็ลงเตาเล็กค่ะโต๊ะสามสิบเก้าค่ะ เก็บเตาโต๊ะสิบเก้าค่ะเก็บเตาโต๊ะสิบเก้าค่ะ
อีกชุดเอาแค่หมูไหม
โต๊ะยี่สิบสองลูกค้าใหม่สี่ที่นะคะ
ถ้าเกิดจะสั่ง ฉันว่ามันต้องหมู
โต๊ะสามสิบเอ็ดเพิ่มน้ำจิ้มนะคะสามสิบเอ็ดเพิ่มน้ำจิ้มค่ะ
อืม
ยังไม่ลอง
อร่อยอ่ะ
ลำดับการลงเตานะคะต่อไปลงเตาเล็กโต๊ะยี่สิบแปดสองเตาก่อนนะคะ
อืมไม่เคยครั้งแรก
ลงเตาเล็กโต๊ะยี่สิบแปดสองเตาก่อนนะคะ แล้วก็ลงเตาเล็กค่ะโต๊ะสามสิบเก้าค่ะ
ก็เร็วๆนี้แหละ
โต๊ะยี่สิบสี่ด้วยค่ะพี่เอ็มลงทางร้านหน่อยจ้ะ
ยังไม่ได้ไม่ได้
ได้ละมั้งไม่รู้ดูก่อนแต่มาลงสักพักแล้วว่า ก็ลงเมื่อกี้กินแล้วเหรอ
อร่อยอร่อย
เจ็บเตาโต๊ะสิบเก้าครับเจ็บเตาโต๊ะสิบเก้าครับ
นี่ไง มันสุกแล้วต้องแดงๆนิดนึงปะ
ใช่ใช่พี่พยายามพี่เดี๋ยวรอก่อน
ก็ถ้าหูดับก็ให้
พี่โจไปสามเก้าก่อนก็ได้ อ่าต่อไปพี่นักลงเตาใหญ่โต๊ะยี่สิบสองนะคะพี่นักลงเตาใหญ่โต๊ะยี่สิบสองค่ะ เดี๋ยว เตาเล็กเตาเล็กเอามาโต๊ะโต๊ะยี่สิบหกเลยพี่
เติมน้ำ
เอามายี่สิบหกเลย เดี๋ยวช่วยเก็บโต๊ะยี่สิบหกให้ก่อนนะคะเก็บโต๊ะยี่สิบหกค่ะ
น้ำซุปเราไปไหน
โต๊ะสามสิบเจ็ดนะคะสุดวินค่ะน้ำหนึ่งคนชื่อเล็กหนึ่ง
Cannot do that.
ไอหมูนี่มันกรอบมากเลยอ่ะเรา
อย่างนี้ปะ
โต๊ะสี่สิบสี่
คิดว่าจะไม่กินเพราะมันมันเยอะแต่จริงๆมันอร่อย
เพิ่มน้ำแข็งหนึ่งค่ะสี่สิบสี่ขอเพิ่มน้ำแข็งหนึ่งค่ะ
อืม
กินน้ำเปลือกแล้วเดี๋ยวสั่งเพิ่มเอาแค่หมูนุ่มกับเบคอน
อันนี้คือเบคอนหรือเปล่า
สามชั้นแต่ว่าคนคนที่พามาเขาเรียกเบคอนผมก็เลยงง
เก็บเก็บโต๊ะสิบเอ็ด โต๊ะสิบเอ็ด
สี่สิบ สี่สิบเจ็ดเตาใหญ่นะคะสี่สิบเจ็ดเตาใหญ่ค่ะ
อร่อยเกิน
เปลือกเปลือกกุ้งหนาปะ เออมันมันแข็งไปติดคอหนานิดนึงแต่ว่า
มัน
กินได้ก็กินกินแล้วก็แกะ
มันเป็นตับมันเป็นตับแดงปะ
คำแนะนำแกะแกะกุ้งก่อนกินนะครับ อย่าให้มันไปอยู่ในท้อง เขาก็แกะงั้นแหละไม่มีใครกินเปลือก เออคำแนะนำมึงไงมึงไง
ลงเตาเล็กโต๊ะยี่สิบแปดนะคะลงเตาเล็กโต๊ะยี่สิบแปดค่ะ
ไม่ตัวใหญ่ไง
เตรียมลูกค้าใหม่นะคะสามที่ค่ะ
เดี๋ยวสั่งสั่งชุดใหญ่ด้วย
ขอเป็นโต๊ะสี่สิบห้าทับหนึ่งนะคะลูกค้าใหม่ค่ะสามที่ค่ะ
ย้อนแสง
สี่สิบห้าทับหนึ่งนะคะสามที่ค่ะแปดก่อนนะคะแล้วก็ลงเตาใหญ่ค่ะสี่สิบห้าทับหนึ่งค่ะ
โต๊ะสองเตาเล็กครับโต๊ะสองเตาเล็กครับ เก็บเตาโต๊ะยี่สิบสามทับหนึ่งครับเก็บเตาโต๊ะยี่สิบสามทับหนึ่งครับ
มีซอยด้วยเด้อ มีซอยครับหนึ่ง
สำหรับลูกค้าท่านใดต้องการหมวกคลุมผมทางร้านมีบริการฟรีนะครับ สามารถยกมือแจ้งกับน้องๆพนักงานได้เลยนะครับ
เอาดิ หัวมึงยิ่งหยองอยู่ จะเอา
สวัสดีครับเชิญครับเชิญนั่งไปนั่งก่อนได้เลยนะครับ สะดวกที่ไหนเลือกไปนั่งก่อนได้เลยนะครับ
เอา เอาผักด้วย เอาด้วยก็ได้ เราต้องกินผักเนาะ
นึกว่าไม่ตอนแรกนึกว่าจะสั่ง นึกว่าสั่งหมวกคลุมผม
อะไรนะ
เออนึกว่าจะเรียกเอาหมวกคลุมผม
นึกว่ามึงสั่งกับคุณผม
จังหวะมันซิทคอมแล้ว
หมวกคลุมผม
อ๋อ
แล้วเราจะแซวว่าผมแค่นี้ยังกลัวไม่
จังหวะมัน
ขอบคุณมากนะคะค่ะหน้าเชียงใหม่
กล้าตัด
ดอก
ค่ะ เก็บโต๊ะยี่สิบห้านะคะเก็บเตาโต๊ะยี่สิบห้าค่ะเตรียมลูกค้าใหม่นะคะสองที่ค่ะ
ได้แล้ว ทำไมฟองมันแปลกๆวะ
โต๊ะสี่สิบสี่ทับหนึ่งนะคะลูกค้าใหม่
อะไรนะ
ฟองยิงยาวเหรอ
ค่ะสองที่ค่ะ
ยาว
ว้าว
ก็งานโปรเจกต์โปรเจกต์นั้นมาจากนี่
เก็บ
รวย
ยอดนะ
เตาโต๊ะยี่สิบเก้าค่ะเก็บเตาโต๊ะยี่สิบเก้าค่ะ
รวยแล้วดิ
ก็ไม่เยอะหกเดือน แต่ว่าก็ไม่รวยหรอก
มีค่าตกใจ
ใช้หนี้ไม่มีค่าตกใจเพราะเขาวางแผนมาดี
ที่บอกที่ผม ก็เข้าไปนะ จากที่ผมก็เข้าไป เนี่ย
ขอบคุณมากนะคะค่ะหน้าเชียงใหม่
ที่อะไรนะผู้พันคนนี้
เออ
ค่ะเก็บโต๊ะสี่สิบเจ็ดนะคะ
เขาไม่คนแก้วไม่คนเฉาก๊วยหรอก
อันนี้มันคือ dessert
เก็บเตาโต๊ะสี่สิบเจ็ดค่ะ
dessert
dessert
พี่คะลืมกระเป๋านะคะ
วิธีจำนะ
พี่ก็ลืมกระเป๋า
ดีกับ dead ไม่เหมือนกัน
อืม
ของหวานต้องดีเป็น dessert ทะเลทราย dead
และอะไรไปเด
อยู่แล้ว dead แน่ต้องเป็น dessert
มาตุยเหรอ อยู่แล้วตุยเหรอ
อะไรนะ
อยู่แล้วตุยเหรอ
เอออยู่แล้วตุย
โต๊ะสามสิบแปดนะคะลูกค้า
แต่ว่าเธอเธอไม่
ครู
ใหม่
ตุย
พี่ลูกหนุ่มไม่รับสอนอะไรทั้งนั้นเพราะว่าโง่
ค่ะเก้าที่ค่ะ พี่คะลงเตามาก่อนนะคะ
กูพี่เรื่องหนุ่ม
ไม่รับสอนอะไรทั้งนั้นเรียนเองอีดอกกูยังเรียนเองเลย
อยากรู้ไปเรียนเราเอง
ครับลูกค้าโต๊ะสิบเป็นว่างนะครับโอกาสหน้าเชิญเลยครับเก็บโต๊ะเก็บเตาโต๊ะสิบครับเก็บโต๊ะเก็บเตาโต๊ะ
อยากเรียนเองค่ะ
ไม่เอา
สิบครับ
เอาถามเมื่อกี้ลงเลยนะที่ตอบเลย
เดี๋ยวลงเตาเดียวก่อนนะคะโต๊ะสามสิบ
ได้
ครูพี่ลูกหนุ่ม
แปดค่ะ
ครูพี่ลูกหนุ่มอยากรู้เรียนเองค่ะ
ตัวว่ายน้ำของเวลาพี่ไปฮอปเปอร์ก็ชวนผมด้วยเนอะ <laughs> จะเปิดเพจแล้ว
พี่หรอ
ชื่อเพจว่า
พูดแบบว่าอ่า
ต้องการคนเขียนคอน
เฮ้ยโปรโมทเพจเลยเหรอ
ต้องการคนเขียนคอนเทนต์เปล่าปีต้องการคนเขียนคอนเทนต์เปล่า
เออโปรโมทเพจเลยเหรอ
ชื่อเพจว่าอะไรดี
เอา
ยังไม่
ยัง
คิดเหรอ
คิดหรอ
ไม่ตั้งยังไม่คิดยังไม่คิด
เวลพีตลอดทัวร์
เคยเปิดไว้แล้วแต่มันไม่ดังก็เลยเปลี่ยนดีกว่า ถ้าเกิดเปิดเปิดชื่อนี้แล้วมันไม่ดีเราก็
ไปดูดวงปะ
เตาโต๊ะสิบค่ะเก็บเตาโต๊ะสิบค่ะ
เปลี่ยนไปเรื่อยๆมันก็ดีไหม
คือทับสิ่งนะไม่ได้เมเส
แกต้องลอง
อืมมาเถอะแบบทุกคน
เตาใหญ่โต๊ะยี่สิบสี่ทับหนึ่งนะคะเตาใหญ่โต๊ะยี่สิบสี่ทับหนึ่งค่ะ
เลิศ เลิศ
น่ากินสุด
เฉาก๊วย แล้วชากังลาวอยู่ไหน
แต่เป็นชื่อเนาะใครทำเราขายอ่ะ
ๆลองเล่าเล่าเล่าเรื่องเฉาก๊วยชากังราวให้ฟังหน่อยดิ
วันนี้ไม่รู้อ่ะ
โต๊ะสามสิบเก้าทับหนึ่งนะคะสุดวินค่ะ
มันเกิน มันเกินพื้นฐานความรู้เกินไปหน่อย
น้ำหนึ่งค่ะสามสิบเก้าทับหนึ่งนะคะสุดวินค่ะน้ำหนึ่งค่ะ
ไม่ได้ไปคาเฟ่นานมากแล้วอะ เพราะว่าเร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 าก็ไม่ได้กินกาแฟแบบหลายวัน เพราะไม่ได้ไปคาเฟ่
เก็บมาลูกค้าใหม่นะคะสองที่ค่ะ
เนาะ
โต๊ะยี่สิบหกทับหนึ่งนะคะ ลูกค้าใหม่ค่ะสองที่ค่ะยี่สิบหกทับหนึ่งนะคะสองที่ค่ะ
พรุ่งนี้เลยไหม พรุ่งนี้เลยไหม <laughs> พี่เจพรุ่งนี้พี่เจกลับกี่โมง
โต๊ะสิบสามกระทะใหญ่ครับสิบสามกระทะใหญ่
ทุ่มหนึ่ง
เฮ้ย
ครับ
ไม่ใช่
ไม่กลับ เพราะนอนดูเลย นอนไม่ทำงานเลย
No I mean ออกจากที่เนี่ยกี่โมง
พรุ่งนี้เช้าเหรอเจ็ด
ออกอืม โอเค
เห็นไหมว่าที่มึง งานก็ไปทำงานสี่
Yes
เจ้าของช่องเหรออะไรก็ไม่รู้
ก็
เจ้าของช่องอยู่นี่เหรอ
ตั้งแต่จบเรียน
ช้อนที่นี่เขาใช้ช้อนพรีเมียมนะ
ห้าปี ก็ทำที่นี่ตลอดปะ
ว่าเพราะอะ
กัดยังไงก็ไม่หักนะ
เมื่อ
<laughs> ช้อนพรีเมียมเลย
เติมมาลูกค้าใหม่นะคะสี่ที่ค่ะเชิญเลือกโต๊ะได้เลยนะคะ อ่าขอเป็นห้าที่ค่ะผู้ใหญ่สี่เด็กหนึ่งค่ะ
เออเพลินดีเนาะ
ขอเป็นห้าที่นะคะผู้ใหญ่สี่เด็กหนึ่งค่ะ
คราวหน้าไม่ได้มากินหมูกระทะนะมากินเฉาก๊วย
ไม่สวยแต่ว่าก็ไม่สวยก็ไม่สวยอยู่แล้ว
ขอบคุณมากนะคะโอกาสหน้าเชิญใหม่ค่ะเก็บโต๊ะเก็บเตาค่ะยี่สิบเจ็ดทับหนึ่งนะคะเก็บโต๊ะเก็บเตายี่สิบเจ็ดทับหนึ่งค่ะ โต๊ะสี่สิบเจ็ดนะคะลูกค้าใหม่ค่ะห้าที่ค่ะผู้ใหญ่สี่เด็กหนึ่งนะคะยังเป็นเตาเดียวนะคะ
พี่หนุกตึกแดงมันจอดรถได้เปล่า
สวัสดีค่ะเจนค่ะเติมมาลูกค้าใหม่นะคะอีกสามที่ค่ะ
ไม่เคยไป
เชิญเลือกโต๊ะได้เลยนะคะ
เอาไม่เคยไปหรอ ไม่งั้นต้องจอดในสวน
มีชื่อดักได้หนึ่งคนนะคะ
ก็ได้น่าน่าจะ
ใช่ได้แหละ
เราอยู่อยู่แล้วก็มาโผล่ที่ตึกแดงเฉยเลย
แต่กลางไม่ได้เลย
เนี่ยพอปรับไปกล้องมันสว่างขึ้นมาระดับหนึ่งเห็นปะหน้ามันก็จะดูใสๆไม่ถึงปรับแสง
เออหมายถึงอะไรอ่ะ อ๋อ แต่แสงวิวับวิวับเป็น
เออแต่แสงมันจะเป็น flare แบบเนี้ย เออซื้ออะไรปะ
ไม่ถือว่า
โอเค
อยากจะแค่เธอว่า
อ้าว เออไม่บอกเหรอ
ไม่รู้ว่าแต่เธออยากมาเดินนี้ก่อนมาเดินนี้ก่อนนะแบบเดียว
อ๋อ
เพราะยังไงก็ต้องกลับมาส่งเธอครับ
ก็ถ้าอยากไปก็ไปได้
ได้
พี่เบียร์ไปหรือเปล่าซอส